มาแล้วครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ คลิปนี้มาชม รถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งครับธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ก็ใช้ Alsthom สี่สามศูนย์ห้าทำขบวนนะครับ
สามภาพสถานีราชบุรี สถานีราชบุรีรถไฟฟ้าความ
ก็ล่าช้าอยู่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ
การ
ผู้โดยสารจะ ผู้โดยสารจะซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายวันที่ เก้า พฤษภาคม หกห้า นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ